เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็เพิ่งมีการปล่อยตัวอย่างเกมต้นแบบแห่งความสยองขวัญอย่าง Alone in the Dark ฉบับ remake มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปแล้ว ซึ่งก็ได้มีการบอกเล่าถึงบรรยากาศและระบบเกมว่าเป็นอย่างไร โดยทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการบอกไปที่แน่ชัดนะครับว่าวันวางจำหน่ายของเกมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงไหนกันแน่ แต่ในระหว่างนี้ผมเองก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเกม Alone in the Dark และสรุปมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วครับว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมเองก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับว่า หากผมมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมส่วนตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมข้อมูลจากตัวอย่างเกม Alone in the Dark ในฉบับ remake กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1992 ทางฝั่งของอเมริกา ในยุคที่บ้านเมืองเนี่ยเริ่มก้าวเข้าสู่ความทันสมัยในช่วงยุคแรกๆ Edward Carnby นักสืบเอกชนที่เชี่ยวชาญในเรื่องอาถรรพ์ที่ได้รับใบอนุญาตสำเร็จการศึกษาทางด้านเคมี ฟิสิกส์ และประวัติศาสตร์ ได้รับงานเข้ามาสืบไขคดีบางอย่างในคฤหาสน์ Derceto รัฐลุยเซียนา ซึ่งจะอาจผิดขออภัยด้วยนะครับ หลังจากที่สืบทราบมาว่าเจเรมี่ฮาร์ดวูดศิลปินชื่อดังเนี่ยได้ผูกคอตายบนห้องใต้หลังคาของเขาซึ่งก็ได้นำมาสู่ในประเด็นที่ 2 นะครับ โดยตัวละครต่อมาเนี่ยก็คือ Emily Hartwood หลานสาวของเจเรมี่ฮาร์ดวูดนั่นเอง ที่ไม่เชื่อว่าปู่ของเธอเนี่ยจะฆ่าตัวตายโดยที่ไม่มีสาเหตุทำให้เธอเนี่ยต้องเข้ามาสืบหาความจริง ว่ามีอะไรบางอย่างอันดำมืด แฝงตัวอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นความจริงอย่างที่เธอคิดเอาไว้ครับ ประเด็นที่ 3 เนื้อเรื่องเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวผ่าน 2 บุคคล ซึ่งก็คือเอ็ดเวิร์ดกับเอมิลี่ที่เราจะได้เรียนรู้เบาะแสจาก cutscene ที่ไม่เหมือนกันเลยครับแต่จะนำพาไปสู่ปริศนาและการเปิดเผยความลับของคฤหาสน์ Derceto ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเด็กน้อยอีกคนนะครับที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นเธอในบางช่วง เพื่อคอยไขปริศนาและอาจช่วยเหลือเอ็ดเวิร์ดในบางสถานการณ์ก็เป็นได้ครับ เรื่องที่ 4 นะครับ และแน่นอนว่าในส่วนของเกมนี้เนี่ยที่นับว่าเป็นต้นแบบของเกม Resident Evil อย่างชัดเจน หากไม่มีโทนบรรยากาศที่ดูอึมครึมและน่ากลัวไปซะหน่อยเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ Alone in the Dark อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนประหลาด ที่จะเรียกว่าเป็นปีศาจหรือว่าซอมบี้ก็ได้ครับ ซึ่งจะคอยขัดขวางพวกเราไม่ให้ไปสู่บทสรุปสุดท้ายได้ เนื่องจากว่าพวกมันเนี่ยได้ถูกใครบางคนบงการเอาไว้อยู่นั่นเอง เรื่องที่ 5 และนั่นจึงเป็นสาเหตุในข้อต่อมานะครับที่เนื้อหาฉบับดั้งเดิมเนี่ยได้มีการเปิดเผยถึงจุดเริ่มต้นของทั้งหมดในปริศนาทุกอย่างนี้ แท้จริงแล้วนะครับสาเหตุเกิดขึ้นมาจาก Pregzt โจรสลัดชื่อดังในอดีต ซึ่งถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับที่มีชื่อเสียงในด้านความโหดร้าย เขาได้พบรักกับแม่มดวูดูในสมัยนั้น จนมีลูกด้วยกันทำให้ Pregzt เนี่ยได้ศึกษามนต์ดำไสยศาสตร์จนมีวิชาแก่กล้าพอสมควร เขาได้ท่องเรือไปในโลกกว้าง และได้เผชิญเรื่องราวมากมาย ก่อนที่จะยุติการเป็นโจรสลัด และได้เริ่มหันหน้าไปบูชาหินลึกลับ พร้อมกับเข้าไปพัวพันลัทธิมืด อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งอย่างเงียบๆ และในเวลาต่อมานะครับทำให้เขาเนี่ยมีพลังอำนาจเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วย โดยในปีคศ 1818 เขาได้เปลี่ยนชื่อเป็นอีเลียดพิกฟอร์ด และเริ่มซื้อที่ดินแห่งหนึ่ง และได้สร้างบ้านหลังใหญ่ที่มีห้องใต้ดินเชื่อมโยงต่อกันเป็นเขาวงกตเพื่อไม่ให้ใครเข้ามารบกวนในการฝึกฝนมนต์ดำของเขาได้ ก่อนที่เขาเนี่ยจะตั้งชื่อบ้านหลังใหญ่แห่งนี้ว่า Derceto เพื่อเป็นเกียรติแก่เรือโจรสลัดและลูกเรือเก่าของเขาครับ พิกฟอร์ดได้เชิญแขกมากมายที่สัญจรไปมานะครับให้เข้ามาร่วมงานเลี้ยงฉลองในบ้านของเขา ก่อนที่จะจับตัวพวกเขาเนี่ยมาประกอบพิธีกรรม นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหล่าซอมบี้หรือสัตว์ที่เป็นทาสบริวารของพิกฟอร์ดอย่างมากมาย แต่ในครั้งหนึ่งนะครับกัปตัน JW นอร์ตันหนึ่งในเหยื่อของพิกฟอร์ดเนี่ยได้ไหวตัวทันเข้า จึงได้เข้าปะทะกันกับพิกฟอร์ดและยิงใส่เขาจำนวน 3 นัดจนตาย ก่อนที่เหล่าทหารเนี่ยจะจุดไฟเผาสวนบริเวณนั้นและหนีไป อย่างไรก็ตามนะครับทาสรับใช้ของพิกฟอร์ดเนี่ยสามารถดึงร่างของเจ้านายออกมาจากเปลวเพลิงได้ ก่อนจะนำร่างและวิญญาณของเขาไปฝังไว้ในต้นไม้ณห้องใต้ดินของ Derceto ครับนั่นจึงทำให้กลายเป็นประเด็นต่อมาในปี 1875 ซึ่งก็ได้เป็นการเข้ามาสู่ยุคของจุดกำเนิดเรื่องราว เมื่อฮาวเวิร์ด ฮาร์ตวูดได้เข้ามาเทคโอเวอร์ซื้อบ้าน Derceto หลังนี้ และ renovate มันจนสวยงามอีกครั้ง เพิร์กที่แฝงร่างอยู่ในต้นไม้ใต้ดิน ต้องการที่จะครอบครองร่างใหม่อย่างฮาวเวิร์ดจึงได้ปรากฏตัวในฝันร้าย และพยายามดึงร่างของเขาลงไปยังห้องใต้ดินหลายครั้ง แต่ทว่าฮาวเวิร์ดเนี่ยได้ใช้แรงเฮือกสุดท้าย กัดลิ้นตัวเองจนได้สติทำให้ Pregzt เนี่ยไม่สามารถควบคุมร่างของฮาวเวิร์ดได้ครับ แต่ฮาวเวิร์ดเนี่ยก็จำต้องตายลงนะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยสำลักเลือดของตัวเอง หลังจากที่พยายามเอาชีวิตรอดจากการกัดลิ้นนั่นเอง นั่นจึงกลายเป็นว่ามรดกทั้งหมดเนี่ยจึงถูกส่งต่อมายังเจเรมี่ฮาร์ดวูดลูกชายของเขา และก็ได้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน เจเรมี่ไม่อยากโดน Pregzt เข้าสิงหรือบงการในชีวิตของเขา จึงได้ตัดสินใจผูกคอตายที่ห้องใต้หลังคาในวาระสุดท้ายครับ และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใน Alone in the Dark นั่นเองครับ โดยในบทสรุปสุดท้ายของเรื่อง ตัวละครผู้เล่นเนี่ยจะได้เผชิญลงไปยังห้องใต้ดิน และไปพบเจอเข้ากับ Pregzt ที่กลายเป็นต้นไม้สุดสยอง และเป็นบอสใหญ่ของเรื่อง ซึ่งถ้าหากเราเล่นจนชนะแล้วเนี่ย เพิร์กก็จะถูกขว้างตะเกียงใส่ และเกิดไฟไหม้ขนาดใหญ่ขึ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะหลบหนีออกมาจากคฤหาสน์ Derceto ได้สำเร็จ และจบเรื่องราวภาคหนึ่งไปในที่สุด และเรื่องต่อมานะครับ ระบบการเล่นของเกม Alone in the Dark จะปรับให้เราได้เล่นกันในรูปแบบของ Third Person หรือมุมมองบุคคลที่ 3 ซึ่งก็จะเปลี่ยนไปจากฉบับ original นะครับ ที่เป็นในรูปลักษณะของกล้องวงจรปิดแทน ซึ่งมันก็อาจจะดูเหมือนกับ Resident Evil 2 Remake ซะหน่อยนะครับ แต่กลิ่นอายเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยได้สัมผัสกับความหลอนในรอบด้าน และเป็นมุมมองที่ยืดหยุ่นต่อการเล่นอีกด้วย เพื่อจะได้ไม่ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกเวียนหัวไปในนั้นเองครับ และนอกจากนี้เราก็จะได้เห็นหรือสัมผัสกับเจ้าตัวประหลาดทั้งหลาย ที่อยู่ภายใต้การครอบครองของเพิร์สซึ่งในฉบับ remake เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องไปก็ได้นะครับ ยังไงก็รอติดตามชมเนื้อหาในเกมจะชัวร์กว่า โดยผมเองเนี่ยก็ไม่ได้แน่ใจมากเท่าไหร่นะว่า ตัวละครสัตว์ประหลาดในแต่ละตัวเนี่ยจะใช่ตัวเดียวกันกับที่ผมคิดเอาไว้หรือเปล่า เพราะดีไซน์ฉบับ original กับอันใหม่ล่าสุดเนี่ยมันช่างต่างกันราวฟ้ากับเหวเหลือเกิน แต่ก็คาดว่าสิ่งที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันก็น่าจะมี 1. โฟโคเมลัสสิ่งมีชีวิตประหลาดในโลกแห่งความมืด ที่จะปรากฏตัวตามพื้นที่หนองน้ำและจะกำจัดเราทุกครั้งที่มันมีโอกาสครับ 2. โฟโตเซรัสสัตว์ประหลาดที่มีขาเรียวยาวและปากแหลม มันจะมีความดุร้ายอย่างมาก และจะคอยกัดกินเราเมื่อมีโอกาสเช่นกัน 3. Night Ripper สิ่งมีชีวิตคล้ายหนอนผสมขาแมลง ที่มีฟันแหลมคมพร้อมจะกัดเราได้ทุกเมื่อ 4. Ophtalmicid สัตว์ประหลาดลักษณะคล้ายกิ้งก่าขายาว ที่เราจะต้องเผชิญกับมันในเกม และนอกจากนี้เนี่ยก็มีสิ่งมีชีวิตประเภทโครงกระดูก ที่กว่าจะกำจัดได้เนี่ยก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเกมเนี่ยก็จะให้บรรยากาศนำไปสู่ความสยองขวัญ และความลึกลับ เพื่อให้เราได้แก้ไขปริศนามากมาย ซึ่งยังไงเนี่ยก็ต้องขอให้คุณผู้ชม รอกันต่อไปก่อนนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตกันมาอีกบ้าง และเรื่องสุดท้ายนะครับ ระบบ puzzle ในเกมมากมาย ที่จะนำพาให้เราเข้าไปสู่ในห้องใต้ดิน โดยตามเนื้อเรื่องหลักนะครับ เราจะต้องทำการปลดล็อก puzzle ต่างๆซะก่อน ซึ่งก็จะนำไปสู่โลกของสัตว์ประหลาดและความมืดมิด โดยเราจะต้องเข้าไปในห้องต่างๆนะครับ ที่อาจจะมีเบาะแสเพิ่มเติม ถึงสาเหตุและเหตุการณ์ของเจเรมี่ที่บันทึกเรื่องราวต่างๆเอาไว้ก็ได้ รวมไปถึงอาวุธมากมายในการปราบศัตรู ซึ่งก็ไม่แน่ว่าเกมนี้นะครับ ก็อาจจะมี achievement ให้เราปลดล็อกกันได้มากพอสมควรเลยทีเดียวครับ เอาละครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลเนื้อเรื่องคร่าวๆ ของเกม Alone in the Dark ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ